ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะคะ เราก็มาพับกลีบกันก่อน ใบตองความกว้างอันนี้3นิ้วครึ่งนะคะ ใบตองความกว้าง3นิ้วครึ่ง ส่วนความยาวเราไม่จำกัดนะคะ ส่วนตรงหัวตรงนี้มันแข็งเราตัดออกนิดนึง วิธีการทำนะคะ หลังจากเราตัดใบตองนี้เสร็จแล้วเราก็ แบ่งครึ่ง พับแบ่งครึ่งให้รู้ตำหนิว่าตรงนี้ตรงส่วนกลางนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ม้วนใบตอง ประมาณนี้ อันนี้ก็ม้วนใบตอง ประมาณนี้นะคะ พอม้วนประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็พับครึ่ง พับครึ่งให้มาอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็พับครึ่งให้มาอยู่ตรงกลาง เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะพอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเวลาพับนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ตรงนี้มันแตกเราก็ใช้หัวแม่มือวางตรงนี้เราก็พับ นิดนึง ตรงนี้มันจะโค้งมันจะไม่แตกเห็นไหมคะ มันก็จะโค้งงอนแบบนี้มันจะไม่แตก แล้วส่วนนี้เราก็ใช้หัวแม่มือด้านนี้นะคะ ประคองไว้แล้วเราก็พับ ตรงนี้กลีบตรงนี้มันก็จะไม่แตกเห็นไหมคะกลีบก็จะสวย นี่คือเทคนิคเวลาพับใบตอง เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดส่วนโคนตรงนี้ออกนิดนึง หลังจากตัดส่วนโคนออกเสร็จแล้วนะคะเราก็เย็บแม็ก เย็บแม็กเอาไว้ อันนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ นี่คือลักษณะเทคนิคการพับใบตองของเรา หลังจากเราพับใบตองเสร็จแล้ว เราก็เตรียมให้พอ ตอนนี้ใบตองของเราก็พอแล้วนะคะ หลังจากพอแล้วเราก็เตรียมกระทงมาเลย อันนี้หลังจากชั้นที่1เราเสร็จแบบนี้แล้ว ต่อไปเราก็ทำชั้นที่2ต่อไปนะคะ เวลาทำชั้นที่2เราเตรียมใบเตยเหลืองมานะคะ ใบเตยเหลือง ตัดส่วนปลายออก แล้วเราก็วัดนะคะ เราใช้ความยาว4นิ้วนะคะ วัดความยาว4นิ้ว เราก็ตัดเอาไว้ ความยาว4นิ้ว หลังจากได้ตัวอย่างความยาว4นิ้วเสร็จแล้ว เราก็เอานี้เป็นแบบ เราก็ตัดไปเรื่อยๆ อันนี้เราตัดเตยเหลืองยาว4 นิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเตยเหลืองที่เราตัดเอาไว้นะคะ ที่เราตัดเอาไว้หลายๆอันแบบนี้ ต่อไปเราก็พับเตยเหลืองแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ตรงนี้มันจะเป็นก้านแข็งๆ พับแล้วเราก็ตัด ตัวนี้ออก พอตัดตัวนี้ออกเสร็จแล้ววิธีการทำนะคะเอาด้านเหลืองขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะด้านเหลืองขึ้นข้างบนนะคะเราก็ม้วน แบบนี้นะคะม้วนเสร็จแล้วก็ใช้แม็ก เย็บเอาไว้เราก็วางเอาไว้ อันนี้นะคะเหมือนเดิมม้วนเอาสีเหลืองมันจะมีสีเขียวกับสีเหลืองนะคะเอาสีเหลืองขึ้นข้างบน ม้วน นะคะก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ม้วนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอนะคะ ต่อไปนะคะเวลาทำเตยเหลืองที่เราพับไว้เป็นกรวยใช่ไหมคะเราก็จะวางสับวาง บริเวณนี้นะคะ เราวางสับวางไว้เลยใช้ตะปูปักเอาไว้ แต่ละอันเราก็วางสับวาง วางสว่างแบบนี้นะคะวางสว่างเอาตะปูปักไปเรื่อยๆ หลังจากได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะตรงกลางเราจะเป็นแบบนี้เราก็นำเตยเหลืองอีกชิ้นหนึ่งนะคะมาวางสับวางแบบนี้นะคะวางสับวางแล้วก็จะวางสับวางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะวางสับวางแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปเราก็นำดอกบานไม่รู้ดอกดาวเรืองนะคะ เสียบก้นแบบนี้เราก็มาปัก โดยรอบ
วิธีการทำกระทงแบบผสมผสานระหว่างใบตองกับใบเตยของเราก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ใบตองก็เขียวใบเตยก็เหลือง ลักษณะแหลมเป็นรูปพนมออกมา มันก็จะสวยอยู่ที่เราดัดแปลงว่าเราจะใช้แบบไหนออกแบบแบบอย่างไร หลังจากดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ส่งต่อกันนะคะ หรือกดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา พบกันในคลิปต่อไปจ้า